สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาสอนการใช้งานคำสั่ง DIMPOST นะครับในตัวโปรแกรม BricsCAD นะครับซึ่งคำสั่งนี้นะครับก็เป็นคำสั่งที่ ช่วยให้เรานะครับใส่หน่วยนะครับของ Dimension เนี่ยได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับยกตัวอย่างเช่นบริเวณตรงนี้ฮะ เราต้องการจะใส่หน่วยที่เป็น 70 มิลลิเมตรนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะดับเบิลคลิกที่ตัว Dimension เลย แล้วก็พิมพ์กด Space Bar หนึ่งทีแล้วก็พิมพ์ mm นะครับแบบนี้แล้วกดโอเคนี่ฮะอันนี้คือการใส่หน่วยเราก็ต้องเปลี่ยนทุกตัว นะครับแต่ทีนี้เนี่ยคำสั่ง DIMPOST นะครับก็เป็นคำสั่งที่กำหนดหน่วยหรือว่ากำหนดตัวหนังสือ mm เนี่ยให้เรานะครับเวลาเราใช้งานคำสั่ง linear นะครับก็จะได้มีหน่วยออกมาทุกครั้งนะครับวิธีการใช้คำสั่ง DIMPOST นะครับเราพิมพ์เลย นะครับที่ command line ด้านล่างนะครับหรือว่าจะพิมพ์ที่กลางจอเลยก็ได้ก็คือตัว D นะครับตัว I แล้วก็ตัว M นะครับเสร็จแล้วก็ตัว P นะครับแล้วก็ตัว O ตัว S แล้วก็ตัว T นะครับ DIMPOST กด Enter 1 ครั้ง นะครับจะเห็นว่าด้านล่างเขาถามว่า new นะครับ value นะครับ for DIMPOST นะครับก็คือเราต้องการจะพิมพ์อะไรลงไปใน หน่วยนะครับหรือว่าด้านหลังตัวเลขเนี่ย เราก็พิมพ์ได้เลยยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าต้องการพิมพ์ mm ผมก็พิมพ์ mm เข้าไป เสร็จแล้วกด enter 1 ครั้ง หลังจากนั้นนะครับเราก็มาใช้งานคำสั่งในการบอกขนาดของเราได้เลยนะครับก็มาที่ annotate นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกคำสั่ง linear แล้วก็เลือกในการบอกขนาดได้เลยนี่ฮะ เวลาเราบอกขนาดนะครับก็จะมีในส่วนของตัว นี่ตัวหนังสือเป็นหน่วยนะครับออกมาให้ทุกครั้งนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาแก้เองทีหลัง นะครับ